สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access ที่เห็นคือจอ Android นะครับ อ่าแต่ไม่ใช่ของทางร้านนะครับ อ่าถ้าอันนี้ก็คือจริงๆแม่งก็คือวิทยุไอ้นี่แหละครับอ่า หนึ่งดินแต่เป็นจอ อ่าเขาติดไว้อย่างนี้ แปะไว้อย่างนี้ ก็คือเขาแยก แยกต่อสายแพรให้ยาวขึ้น แล้วเอามา <laughs> ใส่เป็นจอด้านบนนะครับ อ่าเวลาจะเปลี่ยน เอฟ เอ็ม ของเดิมนะครับ ต้องชะโงกหน้ามาดูว่า เอฟ เอ็ม เราอยู่ในคลื่นไหน หรือว่าอยู่ในเมนูไหน ก็คือใช้งาน iDrive เนี่ยมองไม่เห็นแล้วเพราะว่าจอที่ติดตั้งไป ติดมา ห้า ปีแล้ว ลูกค้าบอกก็ พอกันสักทีหนึ่งไม่ไหวกับมันละ ก็คือสรุปกล้อง สามร้อยหกสิบ เขาพอดีเสียก็ คุยกันแล้วแหละ ก็ผลสุดท้ายไม่ทำต่อแล้ว restore กลับมาเป็น original น่าจะดีกว่า เพราะว่าจอตัวนี้ก็ไม่ work มันตลกตลกครับ มัน ในหน้า display ดั้งเดิมที่จอ Android ทั่วไปอ่ะ ในหน้า display ของ Benz นะครับ อันนี้ที่เราเห็นกัน ต้องขึ้นมาโชว์อยู่ในหน้านี้ แต่เขาลักไก่ลูกค้า อืม ใส่จอตัวนี้แทน จริงๆคุยกันเป็นจอ อ่า สิบจุดสอง นิ้วนะครับ แต่จอดรถทิ้งให้ทำกลับมากลายเป็น จอกี่นิ้วเนี่ย เก้า นิ้ว รับสภาพ ก็ทนมา ห้า ปีรื้อทิ้งครับ จบ